จะแต่งงานยังไงครับพี่
เรื่องหน่อยค่ะ 14 กุมภาไงคะพี่หลายคนตกใจเห็นไปมอบดอกไม้นึกว่าคุกเข่าขอแต่งงาน
จริงๆไม่ใช่เลยครับเรื่องมันเริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ
9 กุมภา
อ่า
เป็นวันเกิดของคุณผู้หญิงคนสวยคนนั้นนะครับ
อืม
แล้วผมอะก็เอาดอกไม้ไปให้เขาไปเซอร์ไพรส์ไปทีหลัง แล้วตอนให้ก็แอบไปทำเป็นตลกไงคุกเข่าให้ แล้วเพื่อนเขาก็เลยแบบไปลงอะไรกันอย่างนั้นนะครับ
แต่ว่าไม่ได้เป็นธีมแบบว่าขอแต่ง
อืม
ขอแต่งงานอะไร
งานอะไรอย่างงี้
เปล่าครับหน้าอย่างนี้แต่งได้เหรอครับหรือว่า
ทำไมครับ?
<laughs>
แต่คนนี้ก็คือเป็นคนที่
คบอยู่คุยอยู่
คบอยู่เลยใช่ไหมคะ
เป็นคนพิเศษครับ
อืม
ถูกอกถูกใจตรงไหนคะ
โอ้โฮอื้อฮือ
พี่ปั๋งเพราะปกติจะไม่ค่อยเห็นพี่ปั๋งเปิดตัวอะไรเท่าไหร่ถูกอกถูกใจยังไงคะพี่
อะไรนะครับ ก็เป็นนิสัยดีก็เขาเป็นคนนิสัยดีมากแล้วก็แบบว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะมีวุฒิภาวะแล้วก็เขาเรียกอะไรขยันทำงานเก่งมาก ครับผม
กับพี่เจอกันได้ไงครับ?
อย่าง
ว่ายน้ำแล้วหัวชนกันครับผม
อันนี้ความจริง
ไม่จริงอะครับ <chuckles> บางทีต้องคิดบ้างอะครับผม
<laughs>
<laughs> ไม่ ไม่มีเพื่อนเพื่อนแนะนำมารู้จักกันครับ
อืม
คบกันมานานหรือยังครับพี่?
อย่า
รู้จักกันมาตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ก็ประมาณสักปีกว่าๆเกือบๆ2ปีปีกว่าๆปีกว่า
ที่ตัดสินใจว่ามาคบกันจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ๆก็ อันนี้คบกันจริงจังแล้วเหรอครับ
อา
<laughs> ก็อย่างงี้ต้องบอกว่า ตั้งแต่คือโตแล้วทั้งคู่ไงก็บางเรื่องแบบไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะเลยก็เข้าใจสบายง่าย
ค่ะ อย่างพี่ปั๋งเราก็ขอโทษอาจจะรู้ว่าเอออาจจะเจ้าชู้นิดหนึ่งอะไร
ก็ไม่อ่านแล้วครับผม
ผมเจ้าชู้จริง
ก็น่าจะดูออกครับผม
อย่างตัวพี่แอ๊นท์เองเขา
มีกังวลไหมคะ
มั่นใจเขากังเอออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพี่
ทำไมไม่ไปถามเขาล่ะครับถามผมผมจะรู้ผมไม่รู้ผมเองก็
ได้
ไม่ คือ
ไม่รู้
เขาได้มีการคุยหรือ
เราให้ความ
ถามผมดิว่าผมรู้สึกยังไงแบบไหนถ้าถามว่าเขารู้สึกไงผมไม่รู้
เขาได้มาคุยไหมคะหรือมาถามมาคุยกับเราเรื่องเนี้ยค่ะว่าอุ๊ยพี่จะเลิกเจ้าชู้ไหมหรืออะไร
ไม่คุยครับเขาก็ไม่ได้คุยอะไร
แล้วเราให้ความมั่นใจเขายังไงบ้างครับ?
ก็ <chuckles> ก็เป็นตัวเองนี่แหละครับเป็นตัวเองแล้วก็จริงใจนี่แหละครับผมว่ามั่นใจให้ความมั่นใจ
อันนี้เรียกว่า
สันดานแท้ครับผม <chuckles>
ไม่ถอดเขี้ยวเล็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่เคยมีเขี้ยวเล็บอยู่แล้วไม่เคยมีเขี้ยวเล็บอยู่แล้ว
อันนี้เมื่อไหร่ใช้คำว่าแฟนคะหรือว่าตอนนี้ใช้แล้ว
เป็นคนพิเศษครับก็ไม่รู้สิผมว่า มันเป็นเรื่องสำคัญนะมันเป็นเรื่องสำคัญคำว่าแฟนอย่างคำว่ารักอย่างต้องคิดก่อนพูดแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่สำคัญที่สุดคือแต่งงาน
อือฮึ
เรื่องแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญมาก คิดอยู่เสมอในชีวิตถ้าแต่งงานก็ต้องแต่งครั้งเดียว
อือฮึ
ไม่แต่งแล้ว
จริงๆพี่มีความคิดอยากแต่งไหมคะหลายคนก็แบบเอออยากเห็นพี่มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆเปล่า ไม่อยากครับ
อืม
อ้าวตายแล้วนิ่งอึ้งเอาไม่เป็นไรครับ
สตันแทน
ก็คือเราไม่อยาก
ไม่เป็นไร คือคนเรารักกันนะสมมุติคนเราถ้าจะรักกันในอนาคตนะผมว่าอันนี้เป็นมุมมองของผมคนเดียวนะใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ผมว่า อยู่กันให้ได้จริงๆก่อนน่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปคิดถึงเรื่องแต่งงานเรื่องแต่งงานเนี่ย ไม่เคยแต่งนะแต่ว่าเห็นคนอื่นๆอย่างที่เราเห็นกันหลายๆคนนะครับมันอาจจะเป็น นะเขาเรียกว่าวิถีใครวิถีมันมันเป็นความสุขร่วมกันสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับถ้าเราบริหารให้มันยืดยาวไปได้ต่อๆไปมันก็เป็นเรื่องดีก็เพราะฉะนั้นก็จะคิดเสมอตัวเองจะคิดเสมอเลยว่าแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็ ถ้าจะแต่งก็ต้องแต่งครั้งเดียว
อืม
แต่ตอนที่มีลูก
นั่นแหละให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
ครั้งนั้นเพื่อนๆอะไรมาแซวกันเยอะไหมคะว่าเฮ้ยยังไงจะ
ก็ไม่ใช่เพื่อนๆพวกคุณก็มาแซวกันเต็มเลยครับผมก็ไม่เป็นไรผมเป็นคนอะไรก็ได้อยู่แล้วสบายสบาย
ตั้งแต่คบกันมานี่
และที่สำคัญคุณแอนเขาก็น่ารักด้วยสวยครับ
ตอนนี้เราเปลี่ยนไปมากไหมครับหลังจากคบกับพี่แอนมา
สันดานน่ะเหรอครับหรืออะไร
นิสัยในความเจ้าชู้ลดลงหรือรักมาก
ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเป็นคนแบบ คือเพชรอยู่ที่ไหนก็เป็นเพชรนึกออกใช่ไหมครับขี้อยู่ที่ไหนก็เหม็น <laughs> ฉันใดก็ฉันนั้นครับผมเป็นเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมครับเป็นเหมือนเดิมแต่ถ้าสิ่งหนึ่งที่จะไม่เหมือนคืออายุมากขึ้นครับผม
แต่คนก็แอบแซวว่าพี่แอ๊นท์ก็แซ่บอยู่เหมือนกันเห็นใส่ชุดนะ
สวยไงสวยเซ็กซี่ขยัน
มีแอบห่วงไหมคะพี่
โอ้ยผมห่วงอยู่แล้วล่ะครับผม <laughs>
แล้วได้บอกว่าเอ้ยอย่าถ่ายลงไอจีเยอะอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยครับอยากทำอะไรก็ทำครับผมอิสระเสรีอยู่แล้ว
อุบัติเหตุเลยก็ได้ฮะ
อ๋อครับผม
ยังไงนะฮะ
อ๋อครับเนี่ยมาอัดรายการจันทร์พันดาวเนี่ยครับผมขับรถชนท้ายคุณผู้หญิงคนหนึ่งครับก็ ปรากฏว่ารถไม่เป็นไรเลยแต่ว่าเขาตกใจเขาลงมาเขาตกใจบอกรถเป็นไม่เป็นไรใช่ไหมครับโอเคนะครับบอกเขาก็ยืนนิ่ง